และอันที่ 3 ครับ GTM หรือว่า Go to Market Strategy กลยุทธ์ในการที่คุณจะก้าวเข้าไปสู่ตลาด ไม่ว่าตลาดนั้นจะเป็นทะเลเลือดที่แข่งกันอย่างแรงสูง หรือเป็นตลาดใหม่ที่ไม่เคยมีใครสนใจสินค้าประเภทนี้มาก่อนเลย คุณจำเป็นต้องวางกลยุทธ์ในการเข้าไปตีตลาด สิ่งที่คุณต้องทำในกระบวนการนี้นะครับ ในบทเรียนของ Harvard ก็จะระบุไว้ว่า เราจำเป็นที่จะต้องหา evidence หรือว่าหลักฐานเหมือนเราเป็นนักสืบครับ เพื่อที่จะหาว่าหลักฐานใดที่มันเชื่อมโยงกับ trigger ของลูกค้า เรื่องจิตวิทยาการขายใช้ตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ นั่นคือพอลูกค้าเห็นข้อความนี้ปั๊บพอลูกค้าได้ยินคำนี้ปุ๊บเนี่ยเหมือนกลายเป็นโดนคำสาปให้หันมาสนใจไป validate ต่อว่าไอ้สิ่งนี้เนี่ยมันสามารถ trigger หรือว่าไปกดปุ่มที่ทำให้ลูกค้าทุกคนเนี่ยก็คือถ้าเราทำท่านี้ในวันนี้เราได้ลูกค้าคนนี้มา ถ้าเราทำท่านี้กับกลุ่มนี้บ้างเราก็ได้ลูกค้ากลุ่มนี้มา นี่แหละครับคือกระบวนการในการหา GTM หรือว่า Go to Market Strategy ซึ่งถ้าคุณหาได้สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือลูกค้าคุณจะเข้ามาอย่างไม่ขาดสาย เหมือนกับคุณเจอสูตรสำเร็จของคุณ เอาไปชี้ตรงนี้ ลูกค้าก็เข้ามา เอาไปชี้ตรงนี้ลูกค้าก็เข้ามา ซึ่งมันก็จะต้องมีวิธีการวิเคราะห์ แล้วก็วิธีการออกแบบกลยุทธ์ประเภทต่างๆ เพื่อที่จะเอามาทดลอง เพื่อที่จะหาให้เจอว่าไอ้จุดนี้ของเราที่เป็นกลยุทธ์การเจาะตลาด หรือว่า Go to Market Strategy นี้คืออะไร